สวัสดีค่ะมาพบกับคุณครูลูกน้ำในรายวิชาการงานอาชีพอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะไปเรียนเรื่องอะไรไปชมกันเลยค่ะการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองที่นักเรียนนะคะสามารถช่วยผู้ปกครองของนักเรียนได้มีดังนี้นะคะ หนึ่งการจัดเก็บของเล่นของใช้บนโต๊ะตู้ชั้นวางของนะคะก็จะสามารถทำได้ดังนี้โดยอันดับแรกนะคะหนึ่งแยกประเภทของเล่นของใช้นะคะให้เราแยกก่อนนะคะว่าอันไหนคือของเล่นอันไหนคือของใช้นะคะสองทำความสะอาดของเล่นของใช้นะคะหลังจากที่แยก ประเภทแล้วเราก็มานามาทําความสะอาดนะคะไม่ว่าจะเป็นของเล่นของเราหรือของใช้นะคะ 3. ทําความสะอาดโต๊ะตู้ชั้นวางของหรือกล่องโดยใช้ผ้าชุบน้ําบิดหมาดๆมาถูนะคะ 4. จัดเก็บของเล่นของใช้ใส่โต๊ะตู้ ชั้นวางของหรือกล่องให้เป็นระเบียบค่ะโดยอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เราจะใช้ทำความสะอาดอุปกรณ์ของเล่นของใช้ของเราก็จะมีดังนี้นะคะผ้าขี้ริ้วนะคะผ้าขี้ริ้วนะคะใช้เช็ดทำความสะอาดค่ะและนอกจากผ้าขี้ริ้วแล้วก็จะมีถังน้ำนะคะใช้ใส่น้ำนะคะสำหรับ ซักผ้าขี้ริ้วที่ใช้แล้วค่ะการจัดเก็บของเล่นนะคะที่บ้านของนักเรียนนะคะก็จะมีของเล่นที่มากมายนะคะนักเรียนนะคะควรจัดเก็บนะคะของเล่นให้อยู่ในกล่อง ชั้นวาง์ของหรือตู้นะคะดังภาพนะคะเก็บให้เป็นสัดส,ส่วนให้เรียบร้อยนะคะต่อมาจะเป็นการจัดเก็บของใช้นะคะการจัดเก็บของใช้ก็จะมีดังนี้ค่ะเช่นสบู่นะคะการจัดเก็บสบู่ก็จะมีดังนี้นะคะเก็บในกล่องที่มีรู มีฝาปิดหรือบนที่วางสบู่ในห้องน้ำนะคะก็จะมีที่เก็บสบู่นะคะนักเรียนก็จัดเก็บให้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะต่อไปผ้าเช็ดตัวนะคะผ้าเช็ดตัวนะคะนักเรียนควรแขวนที่ตะขอแขวนนะคะหรือผ้าที่เราผ้าผ้านะคะให้เรียบร้อยนะคะเป็นการ ผึ่งให้แห้งหลังจากที่นักเรียนใช้เสร็จแล้วนะคะ3ต่อมาแปรงสีฟันค่ะแปรงสีฟันนะคะในการจัดเก็บนะคะก็จะเป็นการเก็บไว้ในที่เก็บที่เป็นที่ติดฝาติดผนังนะคะหรือจะเก็บไว้ในภาชนะก็ได้นะคะภาชนะอย่างเช่นแก้วดังภาพนะคะ การจัดเก็บของใช้ต่อมาก็จะเป็นแก้วน้ําค่ะแก้วน้ํานะคะในการจัดเก็บนักเรียนควรแขวนไว้ในที่แขวนนะคะหรือคว่ำไว้บนที่คว่ำแก้วค่ะต่อมาหวีนะคะหวีที่เราใช้หวีผมของเรานะคะก็ในการจัดเก็บนักเรียนก็ควรเก็บในกระจาดหรือ ในภาชนะทรงสูงนะคะดังภาพนะคะต่อมานะคะเสื้อผ้านะคะการจัดเก็บเสื้อผ้าก็จะมีอยู่2รูปแบบนะคะอันแรกนะคะเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดนะคะเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดนักเรียนนะคะให้พับและเก็บในตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยดังภาพนะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่ต้องรีบนะคะเมื่อรีดเสร็จแล้วใส่ไม้แขวนนะคะแล้วก็เก็บในตู้เสื้อผ้าดังภาพนะคะแขวนให้เรียบร้อยนะคะการหยิบจับของใช้ส่วนตัวนะคะ ของใช้ส่วนตัวนะคะก็คือของใช้ที่เราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะเพราะอาจทำให้เกิดโรคต่างๆเช่นโรคตาแดงโรคเหาโรคไวรัสตัดตับอักเสบโรคไข้หวัดนะคะโดยของใช้ของเราก็จะมีดังนี้ค่ะอันดับแรกผ้าเช็ดหน้าแปรงสีฟันหวี ช้อนส้อมแก้วน้าผ้าเช็ดตัวซึ่งของใช้เหล่านี้นะคะจะเป็นของใช้ส่วนตัวที่ใช้เป็นประจำนะคะการหยิบจับและใช้ของใช้ส่วนตัวการหยิบจับและการใช้ของใช้ส่วนตัวเรามาดูที่ หวีก่อนเลยค่ะหวีนะคะการหยิบจับนะคะใช้มือด้านที่ถนัดนะคะจับด้ามหวีให้กระชับมือจนกว่าจะหวีผมเสร็จนะคะส่วนการใช้งานนั้นใช้สำหรับหวีผมให้เรียบนะคะหลังใช้งานควรหยิบเส้นผมที่ติดอยู่บนหวีออกให้หมดแล้วเก็บไว้ที่เก็บนะคะ ต่อไปจะเป็นแปรงสีฟันค่ะแปรงสีฟันนะคะใช้มือด้านที่ถนัดนะคะจับด้ามแปรงให้กระชับมือจนกว่าจนกว่าจะแปรงฟันเสร็จนะคะส่วนการใช้งานนั้นใช้แปรงสีฟันให้สะอาดหลังใช้ควรล้างคราบยาสีฟันและฟองออกให้หมดก่อนเก็บในที่ที่ ในที่เก็บนะคะต่อมาจะเป็นการหยิบจับแก้วน้ำนะคะการหยิบจับแก้วน้ำนั้นจะมีอยู่2รูปแบบนะคะก็คือการหยิบจับแก้วน้ำที่มีหูและการหยิบจับแก้วที่ไม่มีหูนะคะเราจะมาดูที่แก้วมีหูนะคะโดยเราจะใช้มือที่ถนัดนะคะ สอดนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะคะเข้าไปในหูแก้วนะคะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะวางบนหูแก้วจับยกแก้วน้ําขึ้นดื่มนะคะส่วนแก้วน้ําที่ไม่มีหูนะคะใช้มือที่ถนัดนะคะวางนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยจับแก้วด้านหน้านะคะนิ้วโป้งนั้นจับแก้วด้านหลังนะคะตำแหน่ง ตรงกึ่งกลางแก้วนะคะแล้วก็จับยกแก้วขึ้นดื่มนะคะต่อไปจะเป็นการใช้งานนะคะก็การใช้น้ำใช้งานของแก้วน้ำนั้นก็คือใช้ดื่มน้ำเนาะหลังการใช้งานควรล้างให้สะอาดความให้แห้งนะคะต่อมาก็จะเป็นการหยิบจับช้อนและซ่อมนะคะ ช้อนและซ่อมนั้นนะคะเราจะใช้มือขวาจับด้ามช้อนนะคะและใช้มือซ้ายจับด้ามซ่อมนะคะให้กระชับมือขนาดตักอาหารจนกว่าจะรับประทานอาหารเสร็จนะคะการใช้งานนะคะช้อนนะคะเราใช้ตักอาหารส่วนซ่อมนั้นเราใช้จิ้มอาหารและกวาดอาหารมาใส่ช้อน หลังใช้งานแล้วนะคะเราต้องล้างให้สะอาดแล้ก็ถึงให้แห้งนะคะก่อนเก็บไว้ในที่เก็บนะคะอย่าลืมนะคะช้อนนะคะเราจะใช้มือขวานะคะส่วนซ่อมเราจะใช้มือซ้ายนะคะ,ะเป็นไงบ้างคะนักเรียนวันนี้เราได้เรียนในเรื่องของการ จัดเก็บของเล่นของใช้ส่วนตัวของเรานะคะแล้วก็การหยิบจับหยิบใช้นะคะหลังจากที่เราได้เรียนกันแล้ววันนี้คุณครูลูกน้ําก็มีการบ้านให้เรียนได้ทำกันค่ะก็คือให้นักเรียนนะคะวาดภาพระบายสีของเล่นและก็ของใช้ส่วนตัวอย่างละ1ชนิดนะคะ แล้วเขียนอธิบายประโยชน์วิธีการจับและวิธีการจัดเก็บใต้ภาพนะคะและอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูดูนะคะโดยวาดลงในสมุดที่ครูแจกไปให้นะคะสำหรับวันนี้วิชาการงานอาชีพก็ขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย